อ่ะไปเที่ยวอีกงานหนึ่งครับที่เทศบาลเมืองทุ่งสงขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลขนมจีนหม้อยักษ์ครั้งที่สิบเจ็ดสุดยิ่งใหญ่กินฟรีขนมจีน หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ โดยเทศบาลเมืองทุ่งสงได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆทางภาครัฐและเอกชนและประชาชนกำหนดจัดงานเทศกาลขนมจีนหม้อยักษ์เมืองทุ่งสงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองทุ่งสงตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปโดยนายทรงชัยวงศ์วัชราดำรงนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงระบุว่าขนมจีนถือเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวใต้โดยเฉพาะชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะเมืองทุ่งสงที่มีชื่อในความอร่อยของขนมจีนปัจจุบันมีประชาชนประกอบอาชีพค่ายขนมจีนเป็นจำนวนมากขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละพื้นที่การจัดกิจกรรมประเพณีขนมจีนหม้อยักษ์เพื่อเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รู้จักเมืองทุ่งสงและความร่อยของขนมจีนเพราะว่าเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายและก็นิยมรับประทานกินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โดยภายในงานค่ะจัดให้มีการประกวดทำน้ำแกงนมจีนค่ะชมนิทรรศการการมีชมนิทรรศการมีชีวิตเรื่องราวนมจีนสินค้าโอท็อปกิจกรรมดนตรีการแสดงของนักเรียนแล้วก็จัดให้ประชาชนเนี่ยได้มากินนมจีนฟรีไม่คิดตังนะรวม
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด โลไปกินกันได้เลยนะคะพร้อมทั้งมีการแข่งขันกินนมจีนกันอย่างสนุกสนานค่ะโอกาสนี้ค่ะก็เลยเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะมาเที่ยวชมงานเทศกาลขนมจีนมอยักษ์เมืองทุ่งสงในวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะสนามนาทีว่าการอำเภอทุ่งสงจะได้รวมกันส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวเมืองทุ่งสงให้โดดเด่นเป็นืเอกลักษณ์กระตุ้นแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยวที่ทุ่งสงกันมากยิ่งขึ้นนี่แหละค่ะ
อืม อ ม ครับ ครับอืมขนมจีนเมืองคอนนี่ชื่อดังมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ
ร้อยให้ดีต้องพักเยอะๆกันเลยพี่บาอูนะเออแลตาน่ากินน้อยนะ
อื ม อันนี้ไล่น้ำแกงนะแกงทีแกงน้ำย่าแกงปลานะครับอืม
นั่นล่ะ ค่ะ